สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าแล้วครับช่องไผ่สังกะสีมีห้อยคนมักวาว เอ่อมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับพี่น้อง สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ อ่า มีงานว่าวควายมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ซึ่งว่าวที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ เขาเจ้าเอิ้นว่าวควายนะครับ ผมก็เบิ่งมาในเน็ตแล้วก็เฮ็ดลักษณะออกมาเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อาจสิบ่งามปานใดครับเอ่อ บอกง่ายๆว่า รายละเอียดนี่อาจสิสิสิบ่ บ่แบบงามเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดเป็นตัวแรกนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้องว่าสิเป็นจังได จริงๆเพิ่งเฮ็ดเสร็จเมื่อวานนะครับเก็บขอบผ้าใส่สนู ใส่ประกับนะครับถ่วงน้ำหนักรอแต่รีวิว กลับไปล่องนะครับพี่น้อง ลมก็บ่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ ก็เฮ็ดว่าวไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็มีตัวสองสีนั่นบ่ทันได้ลองคือกันนะครับพี่น้องตัวนี้ลองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัวล่าจุล่าอีก เมตรสี่สิบนะครับพี่น้องบ่ทันได้ลองคือกันตัวสีฟ้า นะครับพี่น้องนะครับจังใดเดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าวควายของเฮากันเด้อครับพี่น้องว่าเป็นลักลักษณะจังได นะครับผมอาจสิบ่งามปานใดนะครับพี่น้องนะครับตามที่เห็นนี่แหละ ตัวนี้เป็นเมตรอ่าเมตรสี่สิบแล้วกันครับเพราะว่ามันเมตรสี่สามสิบแปดนะครับเนาะกับปัดไปเป็นโลกเลขกลมๆนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่นะครับพี่น้องนะครับสัดส่วนกับแบ่งครึ่ง ส่วนล่างนี่สิเป็นส่วนของหัวของเขาแล้วก็ อ่า หูนะครับพี่น้องเฮากับเบิ่งมาแล้วก็เฮามาเฮ็ดเอา นะครับบ่มีสูตรได้เด้พี่น้องนะครับโค้งเป็นไม้ไผ่นะครับเคลือบด้วยว่านนิด นะครับให้มันเงาจักหน่อยนะครับพี่น้องนี่ครับผม อันนี้เบิ่งด้านหลังก็เด้อพี่น้องเด้อรายละเอียดกับบ่งามปานใดดอกครับพี่น้องก็เฮ็ดเป็นตัวแรกนะครับเนาะ ถ้ามี โอกาสที่จะเฮ็ดตัวต่อไปนี่เฮาอาจจะเก็บรายละเอียดมากกว่านี้นะครับพี่น้องนี่ นะครับปีก ปีกร้อยสามสิบแปดนะครับอกร้อยสามสิบแปดส่วนเขานี่ จริงๆเบิ่งใน YouTube นะครับพี่น้องเขาเจ้าก็เอาประมาณทอกันกับปีกแต่ว่า <laughs> ผมนี่ไม่มันยาวผมเอายาวเลยนะครับ เขาข้างล่างนี่ร้อยเจ็ดสิบครับพี่น้องมันก็เลยโค้งโค้งยาวจังหน่อยนะครับส่วนตัวนี้ก็ออกตัวเขาเทิงนี่ เอาออกแค่สิบเส้นนะครับ มันก็เป็นประมาณนะ ร้อยหกสิบนะครับพี่น้อง นะครับแล้วแล้วแล้วแต่ความสะดวก ของแต่ละคนนะครับเนาะพี่น้อง ส่วนนี่เห็นเขาเฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดเป็นกลมๆนะครับเป็นเป็นปากมันมันบ่ครับผม ช่วงนี้นะครับพี่น้อง นะครับรายละเอียดก็ก็บ่ถึงกับงามดอกแต่ว่าก็พอเบิ่งได้ นะครับส่วนหูนี่ แล้วแต่คนนะครับ ผมเบิ่งแล้วลักษณะที่เป็นจังซี่เฮาก็ลงมามัดจังซี่นี่ครับมัดใส่ยอดกาวแล้วก็โค้งติดนี่ติดยากอยู่พี่น้อง ครับผมติดติดติดยากอยู่ นอกจากเฮาที่ไปติดใส่อันอื่นแล้วค่อยมามัดใส่ค่อยมาเก็บรายละเอียดช่วงนี้นะครับเพื่อมีโอกาสตัวต่อไปนะครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะงานก็เป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งสนูนะครับพี่น้องสนูนี่เป็นใบพลาสติกใบสิบเอ็ดมิล ใบยาวหกสิบขั้นร้อยยี่สิบนะครับพี่น้องเป็นใบสีน้ำเงิน นะครับพี่น้องอันนี้เป็นหัวไม้เด้อพี่น้องเนี่ยเบิ้ลหัวไหว นะครับไหวหน่อยเมื่อแล้วก็เลยเอาเป็นหัวไม้ ไม้นี่เสียยากก็ไหวเด้อครับพี่น้องการคัด การคัดนี่สิคัดยากกว่า ไหวอีกนะครับพี่น้องเนี่ย นะครับเข้านี่ก็ใส่เป็นเบอร์เก้า นะครับพี่น้อง ทวงน้ำหนักแล้วก็พอได้อยู่ครับเฉิดอยู่นะครับเหลือแต่ไปทดลองว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ส่วนสนูนี่ก็เฮ็ดประกับแล้วก็เฮ็ดเดือยใส่ นะครับพี่น้องข้างเทิงก็เอายางรัด นี่ครับ เอายางรัดเด้อพี่น้องบ่ได้เอาเชือกจองคือเพิ่น เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดหม่องนี้ให้แน่นแล้วนี่บ่ติงเลยพี่น้อง เวลาออกก็ถอดออกนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้าพี่น้องบัดนี้ ด้านหน้าสิเป็นจังได ด้านหน้าก็เพิ่ม ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้จริงๆว่าเฮ็ดตาใส่อยู่ ยานบ่คือก็เลยบ่เฮ็ดนะครับพี่น้องประมาณนี้ นะครับก็มีเฮ็ดดอกใส่เพื่อความสวยงามเนาะครับพี่น้องเนี่ยเฮ็ดเข้าสามเหลี่ยม นะครับพร้อมทดสอบ นะครับ ถ้ามักใส่หูใส่ผู้นี่ก็ก็เฮ็ดเฮ็ดเชือกไว้ห้อยไว้นะครับตัวนี้เป็นงาน คุณพ่อเพิ่นมาสั่งไว้ว่าหลานเพิ่นอยากได้จริงๆเพิ่นอยากได้ตัวน้อยๆ ก็เลยว่าเฮ็ดตัวแรกเบิ่ง นะครับ ประมาณเมตรสี่สิบจักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเวลาไปทดสอบนะ ก็สิลองสิเรียนให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับพี่น้อง นะครับนี่ลักษณะงานนะครับพี่น้องด้านหน้า ก็พอเบิ่งได้นะครับก็บ่ถึงกับงามบ่ได้ดอกครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเป็นตัวแรก นะครับพี่น้องถ้าเกิดว่ามีตัวต่อไปก็เฮาก็ค่อย ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มันบ่งามนะครับพี่น้องเฮาฮู้แล้วว่าเฮ็ดจังใดจังใดนะครับ เดี๋ยวจังใด อ่าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิ อ่า จบคลิปแล้วนะครับจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ และก็ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปผมต่อๆไปเดี๋ยวคลิปต่อไปที่รีวิวอ่าจุฬาให้เบิ่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงสองห้องวาวลูกน้อยตัวนี้นะครับ รวมไปถึงวาวลูกน้อยลายธงชาติสามเมตร นะครับ เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อวานรอแค่ล่มเทศยังบ่ทันรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับพี่น้อง ครับส่วนมากอยู่ข้างในนะครับพี่น้องคุณนะครับอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแล้วก็จุฬาตัวสีฟ้า คุณครับพี่น้อง ใส่สนูเรียบร้อยแล้วรอแค่เทสอย่างเดียวนะครับพี่น้อง นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม จังใดก็ต้องขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ